สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Break นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตทีมศึกประจันบานนะครับ ทีมแรกที่ใช้นะครับจะเป็นทีมแก้ทางทีม damage นะครับสำหรับทีมที่แก้ทางทีม damage นะครับก็ใช้ทีมตีไวนะครับในการแก้ทางได้นะครับการจัดท็อปปิ้งนะครับเปียมันนะครับใส่ลดความเสียหายนะครับผสมท็อปปิ้งความเร็วโจมตีนะครับเช้าใส่ลดความเสียหายนะครับมาเลนใส่โจมตีนะครับผสมท็อปปิ้งความเร็วโจมตีนะครับเพียวใส่ลดความเสียหายนะครับแล้วก็ บี ที เอส ใส่ cool time นะครับ ทีมที่สองนะครับเป็นทีมสำหรับแก้ทางทีมตีไวนะครับ การจัดท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับ โพลี่ใส่ลดความเสียหายนะครับ แคปซินใส่ลดความเสียหายดากอนใส่โจมตีครับสตาร์ลัใส่ขี้ล้วนนะครับแล้วก็ บี ที เอส ใส่ cool time ล้วนนะครับ ทีมต่อไปนะครับจะเป็นทีม damage นะครับทีม damage นะครับก็ใช้แก้พวกทีมสองแทงนะครับการจัดท็อปปิ้งนะครับใส่โจมตีทุกตัวเลยนะครับ ส่วนการตีนะครับถ้าเจอทีมตีไวด้วยกันนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นทีมแก้ทางทีมตีไวนะครับ มาถึงทีมที่สองนะครับ เป็นทีม damage ด้วยกันนะก็แก้ทางเป็นทีมตีไวนะครับทีมหนึ่งทีมสองโกงแล้วนะครับส่วนทีมที่สามก็ใช้ทีม damage โจมตีเลยนะครับ รอบนี้ก็จะให้จบที่สอง turn แรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการไต่ rank ศึกประจันบานนะครับหมวดนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะถ้าเพื่อนๆมีคุกกี้ครบทุกตัวนะส่วนคุกกี้ที่สำคัญนะครับคงจะเป็น บี ที เอส นะครับ ถ้าเพื่อนมี Snap แล้วก็นะครับยิ่งจัดดีกว่านี้นะครับแต่ผมไม่มีนะครับ ก็ใช้ บี ที เอส นะครับไต่ rank มาเรื่อยๆนะครับ ชนะชัวร์เลยนะครับรอบนี้นะครับ รอบที่สองเจอทีม damage นะครับสามารถเอาทีมตีไวมาเลนเอามาแก้ได้นะครับ ตอนนี้ก็รอให้มาเลนเคลียร์ให้หมดนะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะแพ้ทางนะครับ อ่ะมาเลนเปิดไปครับ เหลือแต่น้ำหมึกนะครับ มาเลนมีเลือดมากกว่านะครับ น้ำหมึกก็แพ้ไปนะครับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ